ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพรเจริญ บทที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพรเจริญ ตั้งอยู่บ้านสมสะอาด หมู่ที่ สี่ ถนนพังโคน บึงกาฬ ตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ รหัสไปรษณีย์ สามแปดหนึ่งแปดศูนย์ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ปรัชญาคิดเป็น โดยองค์ประกอบ สาม ประการ ข้อมูลด้านวิชาการ ข้อมูลด้านตนเอง ข้อมูลสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ นักศึกษาและประชาชนอำเภอพรเจริญ ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เน้นคุณธรรมนำความรู้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษาพัฒนาความรู้ด้านอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน สอง ส่งเสริมกศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษา และเทคโนโลยีที่ตอบสนองกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สาม สนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยโดยเน้นคุณธรรมจริยธรรม ที่ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ชุมชนที่มีการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมอาชีพ พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย อัตลักษณ์ สถานศึกษา สุขภาพดีมีคุณธรรม ทำเนียบบุคลากร กศน.อำเภอพรเจริญ นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรเจริญ นายทวันรัตน์รัตนคุณ ครูคศหนึ่ง นางสาวพันวดีหารสาร ครู นางรุ่งนภาบรรลือ ครูอาสาสมัคร กศน.นางดรุณีแสงรัตน์ ครูอาสาสมัคร กศน.นางนพรัตน์คุ้มบุญ ครูกศน.ตำบลพรเจริญ นางสาวสุชาดาสุขนิพิธพงศ์ ครูกศน.ตำบลพรเจริญ นายเลิศมงคลสุยามาศ ครูกศน.ตำบลหนองหัวช้าง นางสาวจริยาสินภักดี ครูกศน.ตำบลหนองหัวช้าง นางเยาวลักษณ์คำเหลา ครูกศน.ตำบลป่าแฝก นางสาวพิราวันสุพร ครูกศน.ตำบลป่าแฝก นางสาววันวิสาเติมประชุม ครูกศน.ตำบลดอนยะนาง นางอุมาพรมาจุลา ครูกศนตำบลศรีสำราญ นายวิรยุทธ์จันทรศรีนวล ครูกศนตำบลสีชมพู นางสาวรัชนิวรรณสุริยมาศ ครูกศนตำบลวังชมพู นายณราทิพย์สุวรรณไตร ครูกศนตำบลวังชมพู นางสาวสุภาพิษบรรลือ ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน นางสาวชนาพรกลางแม ครูผู้สอนคนพิการ นางลินดาหลักทองบรรณารักษ์ห้องสมุด นางสาวนริศราเจริญศิลป์เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล คณะกรรมการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาประกอบด้วย มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนสามมาตรฐาน หัวหน้ามาตรฐาน นางอุมาพร มาจุลา มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีประเด็นการพิจารณาจำนวน แปด ประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมีประเด็นการพิจารณาจำนวน สี่ ประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มีจำนวน สาม มาตรฐาน หัวหน้ามาตรฐานนางเยาวลักษณ์คำเหลา มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีประเด็นการพิจารณาจำนวน สาม ประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีประเด็นพิจารณาจำนวน ห้า ประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวน สาม มาตรฐาน หัวหน้ามาตรฐานนางรุ่งนภาบรรลือ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมีประเด็นพิจารณาจำนวนหนึ่งประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมีประเด็นพิจารณาจำนวน สี่ ประเด็นประกอบด้วย มาตรฐานที่สาม คุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา มาตรฐานรวม หัวหน้ามาตรฐานนายบรรยงโคตรวงศ์ซึ่งมีประเด็นการพิจารณาจำนวน เก้า ประเด็นประกอบด้วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรเจริญ ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ